โดนเหยียบซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่รอบนี้ คุณจะลุกขึ้นมาได้สูงกว่าเดิม นี่คือ พลังงานของไพ่ที่มันขึ้นมาจากพลังงานสีไพ่ที่อูเปิดไว้นะ ในใบแรกนะคะ ดูได้เลยว่ามันเหมือนคุณเหนื่อยใจท้อใจจนหมดแรงสู้แล้วอะ คนรอบๆข้างคุณมันเหมือนไม่มีใครสนับสนุน หรือมันมีคำว่าคู่แข่งที่มันคอยมาตัดขาขัดแข้งขัดขาคุณตลอดเวลาเลยอะ คุณรู้สึกเหนื่อยใจท้อใจกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จนคุณไม่อยากจะสู้แล้วนะ เอาจริงๆ เหมือนคุณโดนซ้อมสะบักสะบอมเลยอะ ถ้าเป็นมวยนี่คือคุณจะน็อกแล้วนะ แต่ในไพ่พลังงานใบสุดท้ายอะ มันกลับกลายเป็นพลังงาน9เหรียญที่อุดมไปด้วยการเงินดูแบบสบายขึ้นมาที่มันขัดแย้งกับ3ใบแรก เรามาดูกันค่ะว่า ไพ่จะอธิบายยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คุณจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง คุณจะแบบกลับขึ้นมาสูงกว่าเดิมได้ยังไงคะ ทั้งที่คุณแบบโอ้โห แทบจะหมดแรงแล้วอะ ไพ่ขึ้นมาในใบแรกคือ The Emperor มันเป็นพลังงานของคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่นะ คุณอาจจะมีเทพเจ้าที่แนวเป็นแนวแบบนักรบนักสู้ อาจจะเป็นแบบ กษัตริย์ไทย อาจจะเป็นแนวแบบ พระเจ้าตาก พระนเรศวร หรือถ้าจะเป็นแนวเทพจีนก็อาจจะเป็นแนวเทพเจ้ากวนอู หรือจะเป็นแนวแบบ พระศิวะก็ได้นะ คือพลังงานของไพ่หรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันแบบเกิดขึ้นมา มันเป็นการบ่งบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนทดสอบความอดทนของคุณอยู่อะ ว่าคุณจะอดทนและผ่านจุดนี้ไปได้หรือเปล่า คุณจะมีพลังใจที่เข้มแข็งในการผ่านจุดนี้ไปได้ไหม พลังงานสีใบแรกคือ โอ้พลังงานไพ่ใหญ่ทุกใบเลยอะ เพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยค่ะว่า ไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ไม่มีใครเห็นนะ เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณเคยขอพร สิ่งที่คุณเคยแบบ นับถือท่านน่ะ ซึ่งน่าจะเป็นแนวแบบเทพเจ้าที่เกี่ยวกับแนวแบบ ผู้ชายนักรบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งท่านบอกได้เลยนะคะ ว่าท่านจะให้พรใครอ่ะ ท่านจะให้พรโดยทดสอบก่อนจะให้ ท่านไม่ได้ให้ง่ายๆ ท่านจะดูว่าคุณ สู้จริงเปล่า คุณอดทนจริงหรือเปล่า จะเอาจริงหรือเปล่าในสิ่งนี้ที่คุณอยากได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อตัวคุณอยู่ใน part ของการแบบ สู้ไม่ถอย เพราะอย่างที่บอกว่าคุณเหมือนคุณเป็นคนที่แบกหลายสิ่งหลายอย่างไว้กับตัวเหมือนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณตั้งใจในการทำหรือมันมีคนข้างหลังที่รอคุณอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ สู้ชิบหายวายป่วงเลยค่ะ <laughs> ใช้คำนี้เลย เพราะว่าเป้าหมายของคุณคือมันไม่ได้ให้ตัวเองสบายนะ คุณต้องการให้คนรอบข้างสบาย คุณถึงจะรู้สึกว่าโอเค ชีวิตของฉันมัน complete แล้ว ชีวิตของคุณมันสามารถที่จะเดินหน้าไปต่อได้แล้ว หรือคุณไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณถึงได้สู้ไง พลังงานของคุณคือ ถ้าสู้เพื่อตัวเองมันจะไม่ได้หนักขนาดเนี้ย แต่คุณเหมือนสู้เพื่อคนรอบข้างและคนข้างหลังคุณด้วยอะค่ะ คุณอยากให้คนรอบข้างสบาย หรือคนรอบข้างที่แบบ คือเขาจะต้องสบายก่อนที่คุณจะรู้สึกว่าโอเค คุณไม่ต้องพยายามขนาดนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น เท่าที่เห็นน่ะ โอ้โห คุณแม่งโคตรนักสู้เลย นักสู้สุดๆ แต่คุณท้อใจหลายครั้งนะคะ ท้อใจหลายครั้ง เครียดคนเดียว ร้องไห้คนเดียวหลายครั้งด้วยนะคะเนี่ย แต่อย่างที่บอกเลยค่ะว่า สิ่งที่คุณเคยขอพรไว้ และคิดว่ามันคงไม่ได้มีหวังอะไรแล้ว คุณคิดว่า ไม่มีใครเห็นคุณ ไม่มีใครช่วยเหลือคุณใช่ไหมคะ เมื่อคุณอยู่ในจุดของการ สู้สุดใจอะ เอาจริงๆนี่คุณเห็นไหม พลังงาน สิ่งที่มันมองไม่เห็นเทพเจ้าหรือสิ่งที่แบบโดยเฉพาะเทพเจ้าแนวนักรบอะเขามองคุณอยู่ เขาจะเปิดโชคลาภให้คุณ เปิดเส้นทางการเงินของคุณ โดยที่คุณน่ะจะจินตนาการไม่ออกเลยว่าเอ้ยทางนี้แม่ง work จริงๆเหรอวะ มี แต่เขาจะส่งมาผ่าน connection หรือคนที่ทำให้คุณน่ะ มีความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันไปได้ ทั้งๆที่คุณเริ่มท้อใจแล้วล่ะ คงไม่ได้แล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็นสัญญาณมาจาก คนที่เข้ามาภายใน3เดือนนี้ ติดต่อคุณผ่านเรื่องงาน หรือมอบโปรเจกต์งานใหญ่บางอย่างให้คุณ โดยที่คุณ แบบ เฮ้ย ได้ด้วยหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการพลิกชะตาชีวิตของคุณ อย่างสิ้นเชิงนะ คุณจะ ปรับเปลี่ยนไปอีกหนึ่งรูปแบบขอดูขยายสีถ้วยหน่อย จากพลังงานของคนหมดไฟ หลังจากนี้ไป คุณจะทำอะไรมันก็จะดูง่ายดายแล้วนะ อดทนหน่อยค่ะ ภายใน3เดือนนี้ คุณตั้งใจนะ คุณจะมีโอกาสในการเห็นผลบางอย่าง มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามา แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันขึ้นมาชัดมากเลยอะ่ะ เคยไปขอพรไว้แน่ๆสำหรับคนที่มาดูดวงนะ เอาจริงๆ อูจะเป็นคนที่เชื่อในตัวเองก่อน แต่พลังงานของไพ่สำรับนี้นะ เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก แต่อูก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไม่มีทางให้พรเราง่ายๆ ถ้าเราไม่ลงมือทำอย่าเอาแต่คิดค่ะ ความพยายามของคุณไม่ได้สูญเปล่า แต่ความพยายามของคุณกำลังออกดอกออกผลภายใน3เดือนนี้ เพราะฉะนั้นสู้และสู้เข้าไว้ค่ะ จงมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำมันจะเขาเรียกว่าเปิดโอกาสบางอย่าง ที่ทำให้คุณน่ะสร้างความมั่นคง และทำให้คนข้างหลังของคุณสบายขึ้นอย่างแน่นอน นี่คือพลังงานของไพ่ถ้าใครรู้สึกว่ามันใช่กับคุณรับพลังงานไปค่ะ